สาธุเจริญพ
ตรงไปได้นะครับ เป็นสระน้ำเป็นป่าครับสระน้ำครับ
ร
เป็นสระหนองสิมครับ
ครับ
มีที่พักครับ
อ๋อ
ตรงไปครับตรงไปเป็นป่าครับ
ตอนนี้ผมก็ มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะฮะ เนี่ยฮะที่นี่ วัดวารีกุดาราม อยู่อำเภอโพนทรายครับอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะอุ้ย เนี่ยบรรยากาศตอนนี้ก็ น่าจะ
ข้างล่างไม่ที่พักนะครับ
ทุ่มกว่าๆเกือบ2 ทุ่มแล้วมั้งครับ
ครับก็เขาในวันกันตรงลงไปจะเป็นหนองสิมใหญ่นะครับผม
เนี่ย เดี๋ยวเรา เดินเข้าไปข้างใน เดี๋ยวค่อยไปหาที่พักกัน
เป็นหนองสิมขนาดใหญ่ครับผม
เนี่ยฮะโอ้โหวัด
ก็พักเดี๋ยวรอบหนองคุณพ่อสุพรรณอยู่ใส่นอกไปเปิดหัวสวนเด้อ
เป็นวัดใหญ่ครับเนี่ย
มันจะเข้าพักได้ดิ ครับผมนิมนต์ ของน้ำอยู่ด้านในนะครับตามมัธยาศัยเรื่องขนมที่ดีต้อนรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปครับผม
สาธุนมัสการครับสาธุ
มีที่พักนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวกบล.เพิ่นจะอยู่รักษาความปลอดภัย
สาธุสาธุ
ตามกฎตามเกณฑ์ให้จนถึงพุ่นละครับ
เณรน้อยมาต้อนรับนะ
มื้อเช้าพุ่นละ
สาธุสาธุสาธุ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยท่านผู้ใช้รัฐเพิ่นจะอยู่เวรยามทุกคืนให้
สาธุเจริญพร
ผู้ซอย
โอ้ญาติโยมมาต้อนรับเต็มเลยครับนะ
ขาว พอสนองคุณท่าน พยายาม ในการ ที่พักนะครับอยู่ด้านล่างนะครับผมเดินตรงลงไปนะครับของน้ำของวัฒนธรรมนะครับ
สาธุเจริญพ ร
เป็นเรื่องของน้ำ
สาธุสาธุเจริญพรเจริญพร สาธุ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 
อย่าไปที่
เนี่ยบรรยากาศ
รถน้ำ
ตอนนี้พื้นที่ของวัดทุกตารางเมตรล้วนแต่เป็น
เนี่ย เดี๋ยวเรา
ประโยชน์เป็นบุญกุศลกับพระคุณเจ้า
เข้าไปสู่ข้างในก่อน สาธุเจริญพ
ที่เดินธุดงค์เข้ามาพักอาศัย
ร สาธุสาธุสาธุ
ถ้ามีที่โยมที่ใกล้เคียงที่เป็นป่าก็พักได้ ก็ขออนุญาตก็จะเป็นบุญกับสถานที่ด้วย
โอ้ นู่นโบสถ์เขาครับ โบสถ์ใหญ่มาก สาธ
บรรพบุรุษปู่ย่าตายายก็จะได้บุญไม่ว่าจะเป็นเทวาอารักษ์ภูมิเจ้าที่ธรณีเจ้าทาง
ุเจริญพ ร
สัมภเวสี วิญญาณทั้งหลาย
ล้างมือเอาแม่ สาธุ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  สาธุสาธุสาธุ
โอ้ยพรมน้ำผู้ขาในถอดสาร
เจริญพรเจริญพรเจริญพร สาธุสาธุสาธุเจริญพรเจริญพร
อาจารย์แจ็คช่วยบอกได้ว่า
สาธุสาธุ
ของที่ไหน
อ๋อ ครับครับครับเจริญพรสาธุสาธุ
ยาไม่มีนะครับ
ไปครับ เดี๋ยว พ้นมาแล้วฮะนู่นนะ ขบวนชาวบ้านต้อนรับโอ้คนเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวเรา ต้องไปหาที่พักกันแล้ว ก็ เดี๋ยว โอ้อยู่หน้าโบสถ์ เดี๋ยว ไปดูโปรแกรมของวันพรุ่งนี้ก่อนนะ โอ้นู่นนะ อ๋อจุดฉัน จุดฉัน อ๋อ จุดฉัน จุดฉันก็ ที่นี่นะพรุ่งนี้จุดฉันที่นี่ จุดปักกลด อ๋อเนี่ยจุดปักกลด แล้วก็พรุ่งนี้ก็ฉันอยู่ที่นี่โพนทรายนะ วัดวารีบูดารามอำเภอตำบลโพนทรายอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดนะเนี่ย แล้วก็ โปรแกรมพรุ่งนี้ก็ ฉันข้าวที่นี่ แล้วก็ ไปปักกลดที่วัดป่านาดี ระยะทาง 11 กิโลเมตรครับ เดี๋ยวไปนะฮะเดี๋ยวไปหาที่พักกัน ก็คงประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ